สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตนำเสนอขั้นตอนการยืมพัสดุครุภัณฑ์ของศูนย์อนามัยที่ ห้า ราชบุรีนะครับ ขั้นตอนแรกให้เรามาที่เว็บไซต์ เอช พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เป็นเว็บไซต์ของศูนย์อนามัยที่ ห้า หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมามาที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ หลังจากนั้นเข้าไปและเลือกแบบฟอร์มต่างๆสำหรับในนี้นะครับก็จะมีใบยืมพัสดุให้เราคลิกที่ไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วเราหลังจากนั้นนะครับให้เราปริ้นไฟล์นี้ออกมานะครับ แล้วเราก็กรอกข้อมูลโดยใส่ชื่อตำแหน่งกลุ่มงานนะครับ แล้วก็เพื่อนำไปใช้อะไรนะครับ ตั้งแต่วันที่เท่าไรนะครับ และนำส่งคืนเมื่อใดนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลรายการว่าเราจะใช้รายการอะไรบ้างนะครับจำนวนและรหัสพัสดุหลังจากนั้นนะครับ เราก็นำเสนอหัวหน้าตามลำดับชั้น หลังจากที่เราได้ไฟล์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไฟล์นี้นะครับ เราจะต้องนำส่งเข้าในระบบออนไลน์นะครับ โดยที่เรากลับมาที่เว็บไซต์เดิม แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ ให้เราเลือกที่เมนูหัวข้อห้องประชุมนะครับ ก็แล้วเราก็มาเลือกขอยืมอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานโสตทัศนศึกษาในการยืมอุปกรณ์ กดคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นให้เราใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ตำแหน่งงาน แล้วก็มีความประสงค์จะขอยืมอุปกรณ์เพื่ออะไรนะครับ และอุปกรณ์ที่ต้องการมีอะไรบ้าง สำหรับตรงนี้เราสามารถติ๊กได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับ และสำหรับท่านใดที่มีของต่างๆที่ไม่มีในเมนูนี้เราก็สามารถติ๊กอื่นๆ แล้วก็สามารถกรอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ และหลังจากนั้นเราก็อย่าลืมแนบหลักฐานไฟล์เมื่อกี้ที่เราปริ้นออกมาที่เสนอหัวหน้าตามลำดับชั้นเสร็จแล้วเราก็นำไฟล์นั้นนะครับ มาเพิ่มใส่ในใน Google Form อันนี้นะครับ ในการแนบไฟล์เพิ่มเติม แล้วเราก็กรอกข้อมูลในวันที่เราจะมารับอุปกรณ์ และวันที่จะมาคืนอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ติดต่อกลับนะครับ เผื่อมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนง่ายๆสำหรับการยืมอุปกรณ์พัสดุครุภัณฑ์ของศูนย์อนามัยที่ห้า